สวัสดีครับลุงจ่อยครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับมาตามต่อความฝันของลุงจ่อยคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับกลายเป็นคนฝันแม่นไปแล้วเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับอ่างวดก่อนครับเลขของลุงจ่อยนะครับแตกสามตัวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็งวดของวันที่สิบหก
สิบหก
กุมภา
สิบหก
ครับที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะลุงจ่อยเนาะครับเลขของลุงจ่อยก็เกือบแตกสามตัวอีกครับ
ครับ ครับ
ลุงจ่อยให้แนวทางมาในคลิปต่องวดเนาะลุงจ่อยเนาะครับเป็นคลิปต่องวดครับ
ครับ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
ครับ เลขเลขออกสามเก้าห้าเนาะลุงจ่อย
ครับ
ครับถ้าเลขสองเป็นเลขสามนั่นก็คือแตกสามตัวโต๊ดไปเลยเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับแต่ถ้าตัดก็จะเข้าเลขเก้าห้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สำหรับแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวในงวดนี้มาฟังด้วยกันครับมาดูด้วยกันครับว่าลุงจ่อยฝันว่ายังไงบ้างได้แนวทางเป็นตัวเลขตัวไหนบ้างเนาะเห็นลุงจ่อยบอกว่าเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับเดี๋ยวจะให้ลุงจ่อยเล่าความฝันให้ฟังเนาะ ครับครับอ่ามือนั้นผมมาลุงจ่อยกับกำลัง
ครับ
อย่างกับลุงจ่อย ขาหมูบ่ครับมือนั้น
ข้าวหมู
ขาหมูต้มสู่ลูกเขยกินบ่ครับ
ครับ
อ๋อผมก็เลย เห็นยุงอยู่ผมก็เลยขอกลับก่อน
ครับ
ครับครับ มื้อนี้ก็เลยแวะมาใหม่ครับ
เงียบแล้วมื้อนี้
มื้อนี้เงียบดีเนาะ
ครับเย็นอากาศเย็นอยู่ในลม
ครับ ครับ
ย่างต้นย่าง
อ่ามื้อนี้ได้ไปหาปลาคือเก่าบ่ครับลุงจ่อย
ไปอยู่
อืมมื้อนี้ได้หลายบ่ครับ
ไป ได้สามโลนี่ละ
อ๋อขายได้ยัง
ขายแล้ว
ครับปลาแห้งเหลืออยู่
แต่ว่าก็ยังมีเยอะในตู้
อ่ามื้อนี้สิขอซื้อไปไว้ทอดกินน้ำแน่ครับลุงจ่อย
ครับ ครับครับ
ครับครับเออผมลืมเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมครับคลิปเอ่อที่ว่า ในงวดที่ผ่านมาคลิปของลุงจ่อยที่ว่าเลขเข้าเก้าห้านะเนาะลุงจ่อยเนาะลุงจ่อยให้มาเก้าห้าสองนะครับคือที่ลุงจ่อยฝันว่าตะของไปร่วมงานร่วมงาน
ครับ ให้
บวชเนาะ
บวชงานบวช
ครับ แล้วเพิ่นก็
โรยโรยเงิน
โรยเงินลงมา อ่าเป็นกระดาษเนาะลุงจ่อยเนาะลุงจ่อยก็เลยจับเอานะเห็นเลขอยู่ในกระดาษนะเก้าห้าสองครับท่านผู้ชม
เป็นกระดาษ แม่น
ครับ บางท่านอาจจะจำความฝันของลุงจ่อยได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ลุงจ่อยเว้าแนวทางความฝันให้ฟังเนาะครับลุงจ่อยฝันว่าจังใดแน่ครับผม
ครับ เออเมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่า หนอนโทษด้วยว่าหนอนสกปรกในนั้นนี่ มันเต็มในนี่เต็มในแขนในออกน้ำแขนนี่ ก็เลยหูดมากก็มันหลายผดหูดหูด ก็เลยสิด หูดออกคูออกบัน
ครับ
กลับใหม่ ผันมาแบ้มือมึงเห็นเห็นสี่ตัว หนอนนั่น
ครับครับ
เห็นสี่ตัว
ตัวซ้ำใดลุงจ่อย
ตัวซ้ำนี่ก้อยนี่แหละนี่หนอน
อ๋อครับครับ
สีขาว
อืม
ว่านี่ ป่ะ ก็เลยตีให้ท่าน ผู้ชมผู้ฟังนี่ ลุงจ่อยสิตี หนึ่ง สี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
แม่นเพราะว่าจับกับ จับกับเจ็ด
ครับ
จับหนอนออก
ครับ
บานมัก คูออกบานมาผัดอยู่ในกำมือมันมาแบ้เบิ่งเห็นเห็นเห็นสี่ตัว
เห็นสี่ตัว
ก็เลย หนอนก็ตีเป็นหนึ่ง
โอ้ครับ
ก็เลยหนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ แล้วแล้วจั่งใดอีกครับลุงจ่อย
บ้านนี้ มันหลายหลาย มันโมนี้เนาะกวดหนี้ กวดออก ในความฝันน่ะกวดออกผัด ไป มันมันขดเข่าเป็นตัวเลขบาน
ครับครับ
หก แปดสี่
หก
เห็นนั่น
แปดสี่
เออ หนอนน่ะมันเกี่ยวกันอยู่
ครับครับ
สามตัวเกี่ยวเป็นเหล็ก
ครับ แล้วแล้วจั่งใดอีกลุงจ่อย
เกี่ยวกัน มานี่ก็เลย ก็เลยหูเมื่อขึ้นก็เลยจดไว้เลยได้
อ๋อฝัน
อันนี้เลยจำเอา
ฝันสั้นๆตัวนี้เนาะ ในรอบนี้
สั้นๆแค่นี้ฝัน
ฝันรอบนี้เป็นตาย้านแท้ล่ะลุง
เธอพกมัน
แต่แต่คนโบราณเพิ่นว่าแถวบ้านเราเนาะ เขาว่าถ้ามีหนอนออกจากตัวหรือว่าจากแขนจากขา
เมื่อ
เพิ่นสิหมดโรคภัยเนาะ
โลก เมื่อไพ่แม่น
ครับ ความเจ็บป่วยสิหาย
เออออกโรคไพ่ออกจากเฮา
ครับ ครับ ต่อไปก็สิมีแต่ความสุข
โบราณอยู่ดีมีแห้ง
ครับครับ
มันมีโรคมีไข้
ไอ้ไอ้หนอนนี่ออก ออกจากตัวลุงจ่อยนำบ่หรือว่าออกจากแขนอย่างเดียว
ออกจากแขนออกจากโซ่แล้วออก
อ๋อ ครับ
คือโรคไพ่ออก
ลุงจ่อยจับกำดึงออกมาเนี่ย
กำดึงออกมา
มีอยู่แค่สี่ตัว
มีเคซิโตแบมือเบิ่งมีสิ
แต่ที่เห็นนี่มันหลาย
แต่เห็นหลาย
แต่เห็นหลาย แต่เวลาดึงจับเอาออกมานี่มีสี่ตัว
มีสี่ตัวในมือ
ครับครับ
ในกำมือ
ปริศนามันอยู่ตรงนี้เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับ แล้วตัวส่ำนิ้วก้อยลุงจ่อยว่า
เนื้อสิที
มันมันเป็นหนอนอิหยังครับลุงจ่อย
ตัวสำนึกก่อน นอนพวกเจาะนี่ละเจาะพวก
ตัวใหญ่แท้ลุงจ่อยสีขาวเนาะ
ใหญ่ เจาะกกไม้กกยิ้วเฮาเฮานี่กกนุ่นนี่ละ
ครับครับ
นอนใหญ่เจาะกกเหลี่ยมกกหยัง
ในความฝันนี่ย้านบ่ลุงจ่อย
นอนใหญ่ ย่านดิ มันบ่เคยเห็นหมดเนาะ
<laughs> เคยฝันแบบนี้บ่ครับ
บ่บ่เคยฝันจังซี่
บ่เคยฝันแบบนี้เนาะ
บ่
โอ้ครับครับ
บ่เคยฝัน
อืม ลุงจ่อยก็เชื่อว่า ต่อไปเจ้าของก็สิมีแต่ความสุข
ถูกต้อง
แต่แต่ลุงจ่อยก็
โรคภัยออก
เลิกเหล้าเนาะ
ครับ
ก็มีความสุขอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ครับครับ เลิกเราเลิกเรา
ครับชีวิตเห็นยายว่า โอ้ยสบายใจจังลุงจ่อยเลิกเหล้า
อืม ครับ ครับ
เพิ่งมาเลิกเหล้าตอนแก่
ครับ
<laughs> ได้เหลือแต่ยาสูบแม่นบ่ลุงจ่อย
ครับ
ไอ้ลูกยาสูบลดลงแล้วแม่นบ่ครับ
สิลดลงอยู่
อ๋อ ครับเห็นยายเพิ่นว่าอะไรเหลือแต่ยาสูบ
สิลดลงอยู่ดอก เออ
เออ ลุงจ่อยก็พยายามเลิกอยู่เนาะ แต่ก็ยังเลิกยากอยู่
ครับ ยังเริ่มยากอยู่
ครับครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับลุงจ่อย
ครับ
ครับ อ่า แล้วก็ ลุงจ่อยก็ เดี๋ยวมาบอกฝันตอนน้องจอยเนาะ
ครับ
คือลุงจ่อยนะครับท่านผู้ชมครับฝันว่าอ่าหนอนเจาะตัวเองครับเจาะตามร่างกายแล้วก็แขนครับลุงจ่อยก็ดึงดึงหนอนออกดึงออกมาเท่าไหร่ก็เห็นหนอนอยู่ในมือเนี่ยสี่ตัวตลอดเลยเนาะลุงจ่อยครับ
ครับ ครับ ครับ
ดึงเท่าไหร่ก็มีสี่ตัวครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ลุงจ่อยก็เลยตีตัวเลขให้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งสี่เจ็ดครับ
ครับ
หนอนก็หนึ่งสี่ตัวก็สี่จับออกมาก็เจ็ดลุงจ่อยตีตามความเข้าใจของ
จับ จับกับตัวจ้อเด้จับ
ครับของของตัวเองเนาะ
ครับ
แล้วพอ พอดึงออกมาปุ๊บลุงจ่อยก็เอามือนี่ อ่าเขี่ยหนอนไปกองอยู่เนาะ
ครับ
ครับหนอนน่ะมันขดตัวเป็นตัวเลขครับมีอยู่สามตัวครับขดเป็นตัวเลข
หก
อ่ะ ตัวหนึ่งก็ขดเป็นเลขหกอีกตัวหนึ่งก็ขดเป็นเลขแปดอีกตัวหนึ่งก็ขดเป็นเลขสี่ลุงจ่อยว่าครับ
ครับ ครับ
ก็แปลว่าลุงจ่อยเห็นเลขก็คือหกแปดสี่
ครับ
จริงๆแล้วแต่ลุงจ่อยตีแค่เพิ่มเติมให้เป็นตัวกันก็คือหนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
เพราะว่าในฝันของลุงจ่อยนี้มันมีปริศนาอยู่เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ มันก็ไก่เคียงอยู่หมดแล้วมาอันไหนก็
ครับครับ ครับลุงจ่อยแล้วปีนี้ลุงจ่อยอายุเท่าไหร่นะครับเพื่อท่านผู้ชมเพื่อถาม
ไปได้ ออกได้ เดี๋ยว เก้าห้านี่พศนี่ก็เจ็ดสิบสอง
สองสี่เก้าห้า เพราะว่าผมจำได้ว่าลุงจ่อยเกิดปีเดียวกับรัชกาลที่สิบเนาะ
ที่สิบที่สิบ
ครับสองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้า
อายุปีนี้ก็เจ็ดสิบสองปีครับ
เจ็ดสิบสองปี
อ่าก็คือความฝันของลุงจ่อยทางเบิดตัวเลขที่ลุงจ่อยให้ผมเขียนให้เนาะก็อยู่นี่เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือตัวเลขของลุงจ่อยทั้งหมดครับท่านผู้ชม ครับ อ่าหนึ่งสี่เจ็ดครับแล้วก็ตัวเลขที่หนอนขดตัวเป็นตัวเลขให้ที่ลุงจ่อยเห็นนะครับก็คือหกแปดสี่ครับนี่ครับนี่คือเห็นเลขเนาะครับหกแปดสี่ให้ระวังเก้าแปดสี่ไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับท่านผู้ชมครับถ้าตัดก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดครับแล้วก็หกแปด
ครับ
หกสี่ แปดสี่ครับระวังเลขเก้าไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนอายุของลุงจ่อยปีนี้ก็คือที่ผมวงกลมไว้ให้ก็คือเจ็ดสิบสองปี
ครับ
ครับปีนี้นับตามพศเนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ครับ ก็เจ็ดสิบเอ็ดย่าง เจ็ดสิบสองเนาะอายุของลุงจ่อยครับ
ครับ ครับ
อ่าแต่เจ็ดหนึ่งมันก็มีแล้วอยู่ตรงนี้ครับถ้าตัดก็หนึ่งเจ็ดตรงนี้อยู่แล้วครับอ่าส่วนพศเกิดก็สองสี่เก้าห้าครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ตัวเลขทั้งหมดแนวทางทั้งหมดของลุงจ่อยในในฝันนี้เนาะลุงจ่อยเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่วิเคราะห์ตัวเลขเก่งๆก็ช่วยคอมเมนต์ตีตัวเลขให้ลุงจ่อยไว้ด้วยครับบางครั้งผมผมก็พูดเสมอเนาะครับว่า บางครั้งตัวเลขที่เรามองเห็นมันอาจจะไม่ออกตรงๆก็ได้มันอาจจะเป็นปริศนาให้เรา
ครับ
แก้ไขวิเคราะห์เอาตัวเลขจากความฝันก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณลุงจ่อยมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังในวันนี้ขอให้ ท่านผู้ชมที่นำตัวเลขของลุงจ่อยไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ ถูกรางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับชีวิต ครอบครัวมีแต่ความสุขทุกคนทุกท่านครับอ่าแล้วก็ให้ลุงจ่อยอวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี หน่อยครับลุงจ่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ขอให้อวยพรให้ <coughs> ท่านผู้ชมให้มีความสุข และความเจริญขอให้มีโชคมีลาภซื้อหวยก็ให้ถูกให้เงินทองไหลมาเทมา
ครับ
เหมือนน้ำไหล
นองทองไหลมาวะ
นอง จากภูลงมาหาสู่ ภูมิลำเนาของบึงเรา
ครับ
จงเจริญสาธุจงเจริญท่านผู้ชม
สาธุครับลุงจ่อย